จังหวะนี้เราเราทุกคนเราทุกคน อ๋อกูตายเพราะโดนท่านี้อีกแล้วไอ้เหี้ยมึงโกงอ่ะมึงโกงท่าเนี้ย มึงมึงมึง ตาย ตาย มึงตาย มึงตาย เจ๊ ไอ้ตาย วู้ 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 อย่าตกนะอย่าตกนะไม่เอานะ ไอ้เหี้ย เออตาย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  เออ มันจะตายอยู่แล้ว ไอ้หมูมึง ตายกูบอกให้กูจะบอกให้ว่ามึงต้องตายแน่นอนฮะเอาละปลาดุกปลาดุกมาละปลาดุกมาละปลาดุกมาละฮบฮบฮบ ฮุบฮุบยังไงยังไงยังไง ฮุบ อะไรไม่รู้แหละ หายแล้ว ชิบหายแล้วไม่มั่วไม่มั่วสัตว์ตอนเนี้ย ตาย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  เฮ้ยเลือดไม่หมดหลอดแล้วไม่ใช่หรอเลือดหมดหลอดไม่ใช่หรอ ยังไงยังไงเฮ้ยกูฮิวก่อนเลยกูฮิวก่อนเลยมาดิมาดิมาดิ ฮึบหลบได้โอ้โอ้ โอ้โอ้ปลาดุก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  โอเค ไอ้ควายไอ้โง่ แก๊งไปไหนหมดวะ แก๊งเข้าไปดิ โอ้ไอ้เหี้ยกูตีมันไม่ได้เลยเหี้ยครึ่งหลอดทีเดียว โอ้ยมึงทำอะไรกูวะ มึงทำอะไรกูกูยังตีมึงไม่ถึงเลยเอาจริงทำไงได้อะ ทำอะไรได้อะ เฮ้ยโกงโกงผมโดนโกง โอเค หยุด ฮู้จังหวะนี้ ใส่ บีด ใส่เข้าไป กว่ามึงจะใช้ยาให้กูไอ้สัตว์ กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะไอ้สัส กูไม่เล่นเลย เลิก ห่วย อย่าลืมไปกดติดตาม Twich กันนะครับ เจอกันในไลฟ์สด